ในวันนี้เนี่ยผมก็พาเพื่อนผมมาเล่นเกม Minecraft คือจะชวนเพื่อนผมมาช่วยการเล่นโหมด Survival สร้างบ้านกันนะครับ จะเป็นยังไงกันนั้นเดี๋ยวก็ไปรับชมกันเนาะ ก่อนอื่นเนี่ยถ้าทุกคนมือว่างก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งดิงดองเพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปของพวกผมด้วยนะ ถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยก็ไปรับชมกันเลยครับก่อนอื่นเนี่ยพวกผมก็จะหาของแล้วก็จะช่วยกันสร้างบ้านนะ
เออ
สร้างบ้านในที่นี้ผมคิดกับเพื่อนผมแล้วว่าจะสร้างเป็นกระต๊อบในป่านะครับทุกคน <laughs> แล้วก็แย่งของกันเนี่ยนะ
โอ้ยคุยอย่ามาแย่งดิ ต้นไม้มีตั้งเยอะ
อันนี้พวกผมแบบจะเอาชีวิตรอดแล้วก็ช่วยกันสร้างบ้าน เดี๋ยวก็เองเนี่ยเดี๋ยวผมกับเพื่อนผมจะช่วยกันหาของเจ้าที่จะเป็นกันเนาะที่จะสร้างบ้าน บ้านหลังนี้เป็นยังไงตี
เอาเอง
หลังเล็กๆน่าอยู่ก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะแบ่งหน้าที่กัน
บ้านหนึ่ง
เดี๋ยว ให้มึงหาหินกับอุปกรณ์ต่างๆ เดี๋ยวกูไปหา บล็อกดินเหนียวโอเคไหม
โอเค
หาหินไว้รอเลย
บล็อกดินเหนียวใช้ดาบขุดเอานะเว้ย
ดาบเหรอ
เออขุดเร็ว
ใช่เหรอวะ
เออมึงลองไปขุดดู
เหี้ยโกหกกูไอ้สัส
ไอ้คุยเราจะไม่ดำน้ำเว้ย
ฮะ ทำไมวะ
เราต้องไปหาไอ้บล็
ก็เนี่ยบอก
อกที่มันดูดน้ำได้อะ
เราจะไปหาจากไหนก่อนเราไม่ได้เกมโหมด
<laughs> เอากูให้ pickaxe
โอ้โหแล้วก็ขุดบล็อกดินเนี่ยในใต้น้ำอย่างนานเลย
เอาไม้สักต้นก็สร้างบ้านได้ปะ
ก็น่าจะพอแล้วแหละ
โอเคเอาไปบล็อกหนึ่งพอ
โอ้ โอ้
เอา
ยจะตายเอาจะตายฮะอะไร
ก็คาประตูสิ
เอาเลย
ไม่คุณอะลงน้ำคุณก็เอาประตูที่จะได้ดำน้ำได้
อ๋อประตูดำน้ำอะ
yeah
คุณแม่งฉลาดว่ะ
<laughs>
ปกติ game mode แล้วสร้างบ้านไงมันง่ายดีอันนี้ต้องมาเล่น Survival แล้วสร้างบ้านเนาะ
yeah มีอิฐเปล่าเอ้ยมีฐานเปล่า
เอามาคราฟเป็นตะกงตะเกียงอะไรแบบนี้ก็ได้นะ
อะอะไร
ก็เอาถ่านมาคราฟเป็นไอ้ท็อตแล้วก็ไปคราฟเป็นตะเกียงไว้ตกแต่งบ้านเนี่ย
อ๋ออ๋อเออ yes sir ไม่มีฐาน เผาไม้แล้วกัน
นั่นแหละ
ยุคดึกดำบรรพ์
เราสร้างบ้านแค่คืนเดียว <laughs> เราจะไปทำฟาร์มทำไม
อยากได้ชุดเกราะเหล็กอะ
เรามาแค่สร้างบ้านเรามาสร้างบ้านให้ทุกคนดูใช่เรามาแค่สร้างบ้านแต่ถ้าทุกคนอยากดูคลิปของพวกผมที่แบบ เล่น100วันก็ติดตามได้ภายในช่องเลยใช่ไหมเราทำคลิป100วันไว้อยู่
ใช่ yeah
ทุกคนก็สามารถไปติดตามดูกันได้นะคลิป100วันในเกม Minecraft ของพวกผมแต่ก็ยังไม่ถึง100อ่ะ
อืมไม่ถึงร้อยติดเกมอื่นอยู่ <laughs>
ทุกคนก็ช่วยไปกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแล้วผมจะได้แบบมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปใช่ไหม
Yeah อุ้ยโอ้ shit
โอ้
โอ้โอ้ fuck
เกือบตายแล้ว
โอ้ ดีดีมีออเดอร์บล็อกไม้อยู่
อ๋อ่
เย้เช
ไงได้สีแดงเราได้สีแดงเป็นเบสหลักละเราจะเอาสีอ่อนๆไว้ ผมอยากได้สีอ่อนๆนะคุณตีสามารถทำให้สีอ่อนๆให้ผมได้ไหม <laughs> อันนี้มันเป็นบล็อกสีแดงอ่ะอยากได้บ้านสีออก แดงแดง
เอาสีหญ้าไหมหาง่ายดี
แดงตัดกับ สีหญ้ามันมีด้วยเหรอ
<laughs>
ก็ไม่อยากได้แดงทั้งหมดอ่ะอยากได้สีอื่นๆบ้าง
โอเค ก็อินดี้แบบสลับสีไม่คุยขาวเหลืองขาวเหลืองข้างล่าง
โอ้โห บ้านเฮียเลยขาเหลือง
<laughs> มาเลยจ้าโอ้ริมแม่น้ำนี่เลยเหรอ
คุณจะสร้างบ้านริมแม่น้ำนี่เลยเหรอ
ไม่คุณนั่นแหละ
ผมเห็น เกาะอยู่ฝั่งนู้นน่ะผมว่าเกาะฝั่งนู้นน่าจะสวยนะ
คุณจะย้ายไปแล้วเหรอ
ไปไหม
เดี๋ยวก่อน
เอ้ยเอาบ้านสร้างบ้านแดงเหลืองก็ได้วะ
โอเค อ๋อไม่มีเอ้ยแต่มึงอยากได้สีเหลืองไหม
สีเหลืองมีแล้ว เดี๋ยว
โอ้โหสีเหลืองกูเจอทุ่งแบบทานตะวันเลยอะ
ผมจะพาทุกคนมาสำรวจบ้านฝั่งนี้นะเฮ้ยเฮียตรงนี้มีอ้อยด้วยตกแต่งบ้านได้ด้วยตีทำเลยโคตรดี โหเพลงเหมาะกับการเริ่มต้นชีวิตใหม่
<laughs> มึงเปิดเพลงด้วยเหรอ
ไม่เพลงเกมอะเพลงในเกมอะ อ่ะผมคิดว่าบ้านบล็อกประมาณแค่นี้ก็น่าจะเพียงพอแล้วแหละ ไม่พอก็ต้องพออ่ะ <laughs> ขี้เกียจหาแล้วครับทุกคน
<laughs>
<laughs> เอาง่ายๆคือผมขี้เกียจหาแล้วนะ มาขึ้นเรือมา ไปสร้างบ้าน
เอาไม่
New World
รื้อของก่อน
อ๋อหรือไม่รื้อไหมอะ
เอามึงสร้างไหน
ไปสร้างฝั่งนู้นทำเรือสวยดี
โอเคเอาของไปด้วยจะได้ไปหาของแถวนู้น
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว <laughs> แบ็คเคอร์ กับตันแบ็คเบียร์นะ นี่เลย
เอาถึงแล้วเหรอ
นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้มันมีอ้อยได้ไงตรงนี้ไงสวย
โอ้โหตัดไปก็ได้
ไม่เอาเนี่ยตรงนี้มีทางมีถ้ำเข้าทางนี้ด้วยไม่เอาผมจะเอาตรงนี้
คุณตัดไปก็ได้ โอ้
ก่อนอื่นเนี่ย ผมก็จะวางเสาบ้านเพื่อเป็นมาไกลให้ทุกคนก่อนเนาะ วางเสาแบบนี้หนึ่ง หนึ่ง เว้นห่าง3บล็อก1 2 3วางบล็อกที่4นะครับแบบนี้ แล้วก็ เอาบล็อกดินเหนียวเนี่ยวางไปเลย ก็จะได้เป็นบ้าน ตรงนี้ก็จะยาว5นะครับทุกคน ใช่ไหมแล้วก็วางเข้ามาด้านใน4บล็อกนะครับแบบนี้ก็จะได้เป็นบ้านที่เป็น สี่เหลี่ยมผืนผ้าเนาะเดี๋ยวผมเคลียร์ต้นไม้ต้นนี้ก่อนพอผมเคลียร์ต้นไม้ต้นนี้เสร็จแล้วก็ผมก็จะเอาบล็อกเครกสีมาวางด้านบนชั้นนี้นะ ทุกคนสามารถสร้างตามได้ไหมสร้างตามได้ไหมตี แต่ถ้าทุกคนแบบ
โอ้
สะดวกว่า เอาเป็นบล็อกอย่างอื่นอ่ะบล็อกที่มันง่ายๆอ่ะ ใช่ไหมบล็อกที่มันง่ายๆมันก็จะสร้างง่ายกว่านี้นะแต่อันนี้เราเป็นบล็อกสีบล็อกดินเหนียวใช่ไหมมันเลยแบบหาของนานนิดนึงแล้วก็
ก็ไม่ค่อยนานนะ
แต่ก็ใช้ได้อยู่เด้อ
<laughs>
ได้ทุกคนทุบฝั่งนี้นะครับอันนี้จะเป็น ประตูทางเข้าเนาะ แล้วตรงนี้ก็ทุบไว้ใส่เป็นกระจกนะ มาแบบนี้
อืม
แล้วก็เข้ามาวางด้านใน แบบนี้เสร็จแล้วใช่ไหมวางแบบนี้เสร็จแล้วเนี่ยอาตี
ใครอยากได้ทิ้ง
ช่วยผมหน่อยได้ไหมครับตัดไม้ขาวครับผมอยากได้ไม้สีขาว
ครับผม
<laughs> อยากได้ไม้หลายๆสี
นี่มีนี่ไงข้างหลังนี้ เอากด F mark โอ้ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ F กูไปกดตัว
<laughs> ก็เดี๋ยว
F mark ให้มึงอะ
มาของติดเอฟเฟกต์นะครับ ตรงใต้บ้านนี้ก็จะเป็น รูโหว่นะ มันจะเหมือนแบบว่าอะไรอะ เปิดเหมือนเป็นใต้ถุนบ้านนะครับทุกคนแล้วก็วาง ของเข้าไปแบบนี้ วางพื้นไม้บ้านนะเป็นแบบนี้ แล้วก็วางประตู วางด้านในแบบนี้นะฮะ ทุกคนก็จะได้โครงบ้านแบบนี้สวยไหมเต๋มึงว่าสวยเปล่า
ยังไม่ค่อยสวยต้องมีนี่สวย
แล้วก็ทุบตรงนี้ก็จะวางกระจกด้านหลังเลยนะเนี่ยแล้วผมก็จะ
จ้า
craft trapdoor มาแปะเสาไว้แบบนี้ แปะแบบนี้นะฮะ แปะอย่างนี้แปะอย่างนี้ ปิดไป ต่อไปผมก็จะพาทุกคนมาทำหลังคาแต่ นอนครับ <laughs> ตีนอนจะได้เช้าไวๆ ต่อไปก็เช้าแล้วใช่ไหมเดี๋ยวผมก็จะมาพาทุกคนทำหลังคากันนะหลังคาให้ทุกคนวางไอ้บันไดอะแบบนี้นะแบบนี้แล้วก็วางแบบนี้
ไอ้คุยอยากได้ของเมาในนี่นะ
แล้วก็วางบนนี้นะครับได้เดี๋ยวไปเอาแล้วตรงนี้ก็วางบันไดกลับหัวแบบนี้นะฮะพอได้แบบนี้เสร็จปุ๊บก็ทุกคนก็มาทำด้านนี้ด้วยตีคุณอยากได้ของตกแต่งในบ้านเป็นอะไรคุณไปหามาเลยครับ
ของตกแต่งในบ้านโอ้โหแล้วผมจะหาจากไหนล่ะ
คุณอยากได้อะไรอ่ะ อยากได้ตะเกียงไหมอยากได้ตะเกียงก็อันนี้เลย อยากได้ตะเกียงก็ไปต้องหาเหล็กมาก้อนหนึ่งอ่ะถ้าไม่อยากใส่ท็อตอ่ะ
หาเลข
แค่ก้อนเดียวเองมันไม่ยาก
โอ้ ได้เลย โอ้ยคุยอยากได้บล็อกเป็นสีชมพูไหม
ฮะ
เจอดอกไม้ชมพูพอดีเลย
ไม่ทันแล้วครับตอนนี้บ้านจะเสร็จแล้ว <laughs> มาคงจะเสร็จแล้วไม่ทันแล้วครับ
<laughs>
แล้วคนก็วางขึ้นมาแบบนี้นะ
เร็วเกิน
แล้วก็วางแบบนี้ แบบนี้ มันก็จะลำบากหน่อยๆนะเพราะไม่ได้ game mode แล้วก็สร้าง วางแบบนี้ ทุบด้านใต้นะทุกคนแล้วก็วางซ้อนให้มันเป็นแบบนี้ แบบนี้ แล้วก็แบบนี้ ชิบ ระวังด้านบน ก็ทุบ นั่นวางแก้เสร็จ
อ๋อ คุยเจอแล้ว
ว่า
เจอดอกไม้ที่มันทำให้เป็นสีขาวแล้ว
มันไม่ทันแล้วอ่ะเราสร้างบ้านจะเสร็จแล้วที
ลือลือลือ
ไม่ลือ <laughs> จะลื้อทำไมจะเสร็จแล้วเอาแบบนี้ก็ได้แบบนี้ก็สวย
ลือ มัน
ก็จะได้แบบนี้ละ
โอ้ ไม่เจอเหมืองเลยจ้า
ขอเลยแค่สักก้อนเดียวเราก็จะได้ตะเกียงแล้วตี
โอเคถือเป็นทางเลือกสุดท้ายแบบหาไม่เจอจริงๆอ่ะคุยแล้วก็แบบว่าเออทุกคนครับมัน
<laughs> ไม่เจอ
เราของด้านในเราต้องตกแต่งเป็น game mode ติ๊กอย่างเงี้ย
ได
แบบ up to you อย่างเงี้ยเราหาของสร้างด้านนอกเฉย
้ ก็ได้แบบนั้นนะแบบนั้นผมไม่มีปัญหาผมไม่ขัดนี้ทุกคนก็วางไม้ปิดไปเลยนะครับแบบนี้ วางไม้ปิดไป แบบนี้เลยเดี๋ยวตรงนี้ผมจะเอาสแลบมาวางนะแล้วก็อื่นผมเผาหินกันเอาเป็นหินเรียบสแลบหินเรียบ บ้านอ่ะมันไม่ยากหรอกแต่พวกผมอะเรื่องมากอยากให้มันสวยเองที่จริงอ่ะเอาเป็นบล็อกหินบล็อกไม้อ่ะ มันก็จะเสร็จไปตั้งนานแล้วนะครับ
ๆ
แต่ท่านเรื่องมาก
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
แป๊บนึง
นี่อันนี้ที่ย้อมสีเป็นสีขาว
แบบนี้ อ่ะแล้ว หลังคาทุกคนตรงนี้ปูด้วยบล็อกไม้นะแล้วตรงนี้ก็สองชิ้นนี้ปูด้วยสแลบนะครับแล้วก็ วางปิดไปเลยแบบนี้ แล้วตรงนี้ทุกคนก็ <laughs> เอาอะไรมาให้กูเยอะแยะเนี่ย
เพื่อตกเพื่อตก
ตรงนี้ก็
โอ้
นี่ไงเผื่อตกไปละ
นี่ไง
ตรงนี้ทุกคนก็ถมเป็นหลังคาได้เลยนะ จะได้เป็นแบบนี้
อุ้ย
แล้วคุณโยนอะไรมาเยอะแยะ แล้วทำไมมันเหมือนมันบ้วนน้ำอยู่ในคอได้กรอกกรอกกรอก
อืมจริง
ตรงนี้ทุกคนก็วาง บล็อกไอ้ไม้บันไดให้เป็นแบบนี้เลยนะก็จะได้เป็นหลังคา จะได้เป็นหลังคาแบบนี้ ให้ทุกคนนับมา จากฝั่งไหนก็ได้แต่เป็นด้านหลังบ้านนะด้านหลังบ้านนับมา2บล็อก นับมาบล็อกหนึ่งก็ได้ตรงนี้ ทุบนะครับแล้วก็ผมจะวางเป็น บล็อก brick เนาะเหมือนแบบว่าจะเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะปล่องควันใช่เหมือนเป็นปล่องควันนะครับนี่ ก็จะได้ละปล่องควัน แล้วต่อไปผมก็จะพาทุกคนเข้าไปตกแต่งด้านในบ้านแล้วอะไรใครมันโยนของอะไรเนี่ยรกชิบหาย
<laughs> มันกวนน้ำอยู่ข้างเนี่ย
ต่อไปผมก็จะติด กระจกนะครับแบบนี้ทุบตรงนี้ได้ดีกว่าผมแบบอยากได้กระจกหลายๆทิศเนาะเมื่อได้แบบนี้เสร็จแล้วเนี่ยก็เราก็จะเริ่มมาตกแต่งบ้านด้านในกันใช่ไหมเต๋
ใช่ครับผม
ไปก่อนอื่นเนี่ยพวกผมขอ game mode นะพวกผมจะตกแต่งบ้านด้านในละก็ตรงจุดนี้เนี่ยในตัวบ้านก็ทำเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะ game mode แล้วก็ตกแต่งในตัวบ้านให้ทุกคนดูเนาะมันก็จะได้ ไวยิ่งขึ้นทำเซตศูนย์ให้ผมได้ไหนๆก็นี้ละผมว่าใต้บ้านนี่ผมวางเป็น barrier ดีกว่าจะได้เก็บของไปด้วยเราจะได้ไม่ต้องวางหีบนะไม่งั้นมาเกะกะ barrier แบบนี้ อาจจะมีการดัดแปลงนิดหน่อยนะครับคน แบบนี้
สลับไอ้คุยสลับมันอยู่ไหนวะ
ทำไมวะ คุณอยากได้ทำคุณอยากทำอะไร
จะ เอามาทำไฟครับผม
ทำไฟ
Yes sir
ทำไฟอะไรอะ
ไฟแบบปล่องไฟแล้วแบบมีควันออกมาอย่างเงี้ย
สแลบก็อยู่หน้าแรกเลยแถมดอเอ้ยสวยสวยสวยอันนี้พวกผมจะช่วยกันตกแต่งนะครับเดี๋ยวผมก็จะตกแต่งภายในบ้านเนาะ
เอ้ ยก็อีไง เอ อ
อ่ะวางแนวนี้ก็ได้นะครับทุกคนวางแนวนอนนะ ตรงนี้ก็จะวางเป็นโต๊ะคราฟนี้ก็จะวางเป็น โอ้โหมันก็จะติดนี่เนาะ โต๊ะคราฟตรงนี้ก็จะเป็นเตาเผานะครับทุกคนตรงนี้วางเป็นโคมไฟเอาดีกว่า ตะเกียงหน้าบ้านเดี๋ยวกูจะนั่งทำแบบแคมป์ไฟ
เอ๊ะ
เอาไว้นั่งคุยกัน
คุยบิจิกา
<laughs> ผมก็จะแบบปลูกอ้อยปลูกต้นไม้แล้วกันให้มันดูร่มรื่นเนาะ
อืม
ตกแต่ง
ต้องหากระถางดอกไม้ก่อน
ไม่เอาเอาไว้แค่นี้ก็ได้เอาไว้แค่ตกแต่งบ้านให้มันดูร่มรื่นเฉยๆ ก็จะได้เป็นบ้านที่ดูร่มรื่นแล้วนะฮะ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับเกมสร้างบ้าน <laughs> ไอที เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนกับการสร้างบ้านในโลก Survival ในเกม Minecraft ของพวกผมเนาะอาจจะมีการ game mode บ้างนะคือพวกผม game mode มาแค่ตกแต่งบ้านกันนะครับแต่อุปกรณ์อื่นเนี่ยพวกผมก็ หาจาก การ Survival แล้วก็หาของเนาะ ทุกคนสามารถ ดัดแปลงบ้านเนี่ย ดัดแปลงบ้านเนี่ยให้เป็นแบบ สิ่งของที่สามารถหาง่ายๆนะจากบล็อก clay ที่ต้องเผาหาสีมาใส่ก็เป็นบล็อก หินบล็อกไม้อะไรแบบนี้นะครับ เพื่อว่าจะเป็นแบบ การสร้างบ้านง่ายๆเนาะสำหรับวันนี้เนี่ย ถ้าคนชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับและถ้าอยากให้ผมพาเพื่อนมาเล่นอีกเนี่ยมาช่วยกันสร้างบ้านอีกเนี่ยก็คอมเมนต์มาเยอะๆนะผมก็จะได้พามันมาสร้างบ้านอีกเหมือนตัวป่วนนะตอนเนี้ยโอเคครับ
ครับผม
บ๊ายบายคนดูแล้ว
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะพาทุกคนไปรับชม insert บ้านเนาะว่าบ้านกระต๊อบในเกม Minecraft เนี่ยว่า มันจะสวยขนาดไหนไปรับชมกันเลย